สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ในวันจันทร์นะครับผมนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะแก้มือ อ่ะเขาเรียกว่าแก้มือ ก็เอา ไอ เจ็ด มาชนกับ เก้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ซะ ดังนั้นวันนี้น่าจะเป็นมวยที่มันถูกคู่ ดังนั้นถ้าคุณเลือก ไอ เจ็ด ครับวันนี้เป็น main หลัก ไอ เจ็ด จับคู่กับเสียงลมอยู่แล้ว
ครับ
บอร์ด B ใหญ่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
นี่
แรม สามสิบสอง ตอนเลทหนึ่งเท แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ คุณเป็นเจ้าของได้ครับ
อา ครับ
ในราคาที่ห้าหมื่นเก้า
ไม่ถึงหกหมื่นครับ อืม ไม่ถึง หกหมื่น
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้า เออ
ถ้าเลือก เอ เอ็ม ดี
ครับ
เก้าเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ใช่ป่ะ เป็นบอร์ด
<laughs>
B ใช่ป่ะ
ครับ
หกหมื่นหนึ่ง ราคาทั้งเครื่องอ่ะวันนี้ ไอ เจ็ด ยังถูกกว่า สองพันห้าร้อย
นี่
อ่ะ วัดคะแนน benchmark บน ซี พี ยู Z นี่แหละ อ่ะ เอาหนึ่งสองสามปึ๊บ
ตึ้ม
อ่ะ แปดพันห้าร้อยกับ หมื่นสี่พันสี่ร้อย โอเค จบ ตามนี้ แปดสองเก้า กับ เจ็ดเจ็ดสอง
ครับ
เห็นป่ะ
แปดสามสี่ อะ นะครับ
เห็นไหม หนึ่งสองสาม
ตึ้ม นะครับ
อ่ะ เรา render ไปพร้อมๆกัน กดพร้อมๆกัน คิว
อา ให้ดูเลย ให้ดู ลืม ๆ อา นะครับ
อ่ะ ว่ากันไป
โอ้ เหมือนจะเสร็จไวกว่าเยอะนะ นะครับ
โอ้โห ไอ เจ็ด กินว่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ผมต้องบอกไงว่าในมุมการทำงานอ่ะ ที่ผมเอา ไอ ห้า มาเทียบว่าคะแนนมันเท่ากัน
อืม
เห็นปะล่ะ
อืม ยับ
สามหมื่นสองพัน กับ สองหมื่นสองพัน
หมื่นหนึ่ง
อืม
ครับผม
อันนี้ part ทำงานนะ อ่ะ
อา
ความร้อนเดี๋ยวรอจังหวะเล่นเกมแล้วกันเนาะไล่คอมนะครับพี่เปา สวยจัดจัดจัดเองด้วย ราคาโอเค service ดี สาขาดินแดง ขอบคุณครับ น้องมังหมูขอบคุณครับ
อืม คร
ขอับคุณครับ
บ ขอให้สนุกนะครับ
นะครับ
โอเค เสร็จแล้ว
เอ เอ็ม ดี ร้อยสามสิบเจ็ดเก้าสี่เจ็ดสาม
อืม สองร้อย ร้อยสามเก้า สอง ร้อยสอง
โอ้โห
อ้าว มีเล็งอันเหรอ <laughs> เอาหมดเลยนะวันนี้
เอาวาวีเลด้วย
อ๋อ ผมกดไปแล้ว ใช่
โอเค
นะครับ
เลยสองหมื่นสามกับสามหมื่นสองอันนี้จังหวะนี้ไม่
เออ
cap หรอก อาร์ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ตีมา อาร์ คิว เปิด นั่นไงสัตว์ ไอ เจ็ด ชนะ ไอ เจ็ด ก็ชนะ
ถูก
เผลอๆในเกมเนี่ยโดน ไอ เจ็ด ด้วยซ้ำไปเนี่ย
อา เดี๋ยวเราดู average นะครับ
ไอ เจ็ด เอ เอ็ม ดี ร้อนกว่าอีกนะ สองร้อยสี่กับสองร้อยหนึ่ง
ไอ เจ็ด ชนะ สาม เฟรม
ไอ เจ็ด ชนะสามเฟรมคุณคิว
ครับผม
แต่ว่าเราทำอีกนิดนึงครับ
อะไร ทู เค
ทู เค ไปเลย เนี่ย ถ้าเป็น ทู เค เนี่ย โดนนะเนี่ย ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม
Ti ทู เค เนี่ยคุณคิว
ครับผม
ยังไง ยังไง
เหมือนจะ
ยังไงคุณคิว ทู เค
รออย่างเดียว
ในแบบ real world
ใช่ครับ อันนี้คือต้องรอดูอย่างเดียว นี่ไง
ร้อยแปดสองแล้ว โอ้โห Intel ชนะว่ะ
ร้อยเจ็ดเจ็ด
อ่ะ พับจี อ่ะพอดี เอา very low เลยเฮีย
อ๋อ โอเค ต้องยอม เอ เอ็ม ดี เขาแหละนะครับ เหมือนเกมนี้มัน
สั่งเคเจ็ดสิบ Pro ไปแล้วขอบคุณครับ
ชึบ พึบพับ พึบ พึบ
อันนี้ต้องยอม เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี แรงกว่าจริงๆ
ต้องยอม ต้องยอม
อ่า
ไปเกม ๆ ไปนะครับ <laughs>
ทู เค ครับ ห้าจุดสาม ตลอดไม่มีตกก็เพราะว่ามัน run น้อยไง
มันมัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อคอ
เองนะครับ
อืม run น้อย แต่ถ้าใครซื้อไปทำงานด้วยอ่ะแต่ก็ต้อง Intel
ใช่ ๆ ๆ
แต่ใน เอ เอ็ม ดี ก็ต้องยอมรับว่า เอ เอ็ม ดี แรงกว่าจริงๆ
ๆในการเล่นเกม
ต้องยอมรับในพับจี
เล็ก ๆนะครับ
อ่ะ พับเอ็มเลยไหม
เฮ้ย อะ ได้ Full เอช ดี on X ทู Very High หมดเลยครับ
ไม่ไล่หมดเลย คิวมา
อื
เอาแล้วไงครับคุณคิวครับ
ม
เป็นเรื่องเป็นราวครับ จังหวะนี้ใน FiveM Full เอช ดี เป่าสุดครับ
อา ไม่รู้นะ
cap มาไหมครับ จังหวะ cap ไหมครับ จังหวะนี้
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบแปด อ้าว
เอายังไง
นะครับ
เอา เอ เอ็ม ดี กู เอา clock เข้ากันด้วยเอาแล้วไง
แย่ แย่แล้ว
โอ้ Intel ชนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่ใช่ เอ็กซ์ สาม ดี อ่ะ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่า เอ เอ็ม ดี ผมพูดตรงๆ คือจริงเฉพาะ FiveM ด้วย
อืม
มีงบไป เอ็กซ์ สาม ดี ซะทุกคน
ครับผม ถ้าจริงจังนะ แต่ตัวนี้เล่นได้ไหมเล่นได้แล้วนะครับ
หนึบเลยคุณคิว
ใช่ครับ ร้อยเจ็ดสิบ
เออ
ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเหมือน Intel จะแข็งกว่าตลอดนะ Valorant ครับต่อไป
เอา Full เอช ดี เอ่อ Very Low
ครับ
เอา frame rate ในเกมเท่าไหร่ครับ โอ้โห
ใน
ไอ้เหี้ยพันเฟรม
Valo ครับ
ไอ้เหี้ยพันเฟรมจริงๆพันเฟรมจริงๆ แจ้แจ้แจ้เกมนี้พันเฟรมครับ
มี มีเลขสี่ตัว
แต่ก็เล็ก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 เจ็ดเล็กแปดอะ
ครับ
เอาโอเค ผม test อย่างนี้แล้วกัน
อืม
Intel เป็นไงครับคุณคิว
Intel ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
อ่า
ของผมเจ็ดแปดว่ะเจ็ดร้อยครับ
อ
เรียบร้อยอือกเลยครับเรียบร้อยครับ
ม
เอ เอ็ม ดี ชนะครับ
เอ่อ
อ่า Full เอช ดี ครับ Ultimate พลังดิบครับ
เหมือนจะโดนนะ
Intel แรงกว่า
ครับผม
ยังไง
อ่ะจริง โดน
ยังไง
ยี่สิบเฟรมอะนะครับ เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ <laughs> อ่า
เอาเอายังไง
นะ อ๋อ <laughs> เออครับผม
เฟรมมาพอกันนะ เหมือน Intel ได้เปรียบนะ
Intel ได้เปรียบ Intel ได้เปรียบ
อ่าต่อไป ทู เค
อ่า
อ่า
ทู เค ปุ๊บ
เชี่ย
โดนอยู่ดี
เอ เอ็ม Intel แรงกว่าว่ะ
ครับ
เฮ้ย
เอานี่ที่เดียวกันนะ
นี่ที่เดียวกันนะว่าไม่ได้นะ เฮ้ยอันนี้ผมทดสอบแบบ clean ๆเลยนะทุกคนว่าผมไม่มีมาตรฐานไม่ได้เพราะนี่การไลฟ์สดนะ ต่อไปเนี่ย
ผม
ซี วีพี
อ่า
อ่าพูดไงอะคิวเดีย Full เอช ดี อะ
Cyberpunk Full เอช ดี ครับ เดี๋ยว balance ทู เอ็กซ์ Frame Gen ปรับสุด
อืม
เปิดเลเปิดผ่าน
ดังนั้นอะไว้ใจได้ใน iHAVECPU เว้ย ไม่ขาด
ไม่ขาด ผมว่าเท่ากัน อาจจะ variant นะครับ อ่ะ โอ้ลดเยอะ ลดเยอะแป๊บนึง
เฮ้ย เท่ากันว่ะ
เท่ากันเลย เอ้า เป็นไร โอเค อืม
เท่ากัน
ครับ Full เอช ดี นะ
เท่าเนี่ยพอพอเป็น Triple A แล้วเนี่ย จะ เอ เอ็ม ดี Intel ไม่ไม่ต่างกันแล้วคิว
ใช่ครับ ต่อไป ทู เค ครับ อ่ะ
อ่ะ มาต่อ same same
ทู เค ก็
ทู เค เหมือน Intel ชนะด้วยซ้ำไปนะแต่ก็อาจจะคิดว่า
อืม
variant แล้วกัน
variant แล้วกัน มันไม่เหมือนกัน
แต่เอ เอ็ม ดี ร้อนนิดนึง
เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด
usage Intel น้อยกว่าคือสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม
ไอ้ quality มันคือจำนวน มันคือ number แต่ว่า quality per number คนละส่วนกัน
อืม
ไม่งงนะ อันนี้คือ โฟร์ เค
ครับ
หมายความว่าถ้า E ถ้า ไอ เจ็ด อ่ะ ไม่มี E core นี่หมาเลยนะ
อืม
เพราะว่า P core ของ เอ เอ็ม ดี แข็งแรงมาก
ครับ
แต่ Intel เนี่ยแทรก E core เข้ามา
อ่า มาช่วยช่วย มาช่วย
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 มันก็เลยแบบ เออ
เน้นจำนวนอะ เอาง่ายๆนะครับ
same
เซม
อืม Full เอช ดี Very High พลังดิบ
อืม อันนี้พยายามที่เดียวกันเป๊ะๆนะครับ
อันเนี้ยมันน่ามันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมคิว
ครับ
มันน่ากลัวตรงที่ว่า วัตต์ของการกินไฟอ่ะเท่าเท่ากัน อุ้ยเหมือน Intel แข็งกว่าครับคุณคิวแต่ว่าไม่ต้องแบบไปคิดอะไรเยอะแยะกับเรื่องของเอ่อเฟรมที่มันต่างกันไหนเพราะไงเราก็แยกออกอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ มันสิบเฟรมเองนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น
อืม นะครับ
นะครับ <chuckles>
อ่าอันนี้อะไร Intel ชนะอยู่
อันนี้คือ ทู เค ก็ Intel ชนะอยู่ดี แต่ไม่เยอะละนะครับ เนี่ยก็ใกล้กันขึ้น
ดูแล้วก็ตัดสินใจเอาเองไม่ต้องเชื่อผมทุกคำพูดก็ได้ เชื่อในภาพในนี้เหอะ อันนี้ Intel ดีกว่า
นี่ครับ อันนี้ก็ โฟร์ เค ก็โดนอยู่ดีนะครับ
แปดเก้าเท่าเท่ากันป่ะ โฟร์ เค same
ใกล้กันนะครับอืม
ใกล้กันจบ ต่อไปอะไรวะมอนทันวาย
อ่ะ อ่า มาทัน เอ่อ Full เอช ดี ครับ อ่า
เลไอคุณภาพ
ทู เอ็กซ์ ครับ
ทู เอ็ก ครับ
เลย High Quality นะ Same ครับ
same
มาทัน same
อุ้ย same Full เอช ดี
Full เอช ดี ก็ same แล้วนะ นะครับ
Full เอช ดี ก็ same
อืม
Full เอช ดี ก็ same
อ่ะ
อ่ะ
same ครับ ทู เค ก็ same นะครับ
same ครับ
คือถ้า Full เอช ดี same ก็ same หมดแหละนะครับ ง่ายดี
same same ว่ะคิว
same ครับ อ่ะ ทู เค same
four four four
แถมไป โฟร์ เค ปึ๊บ โอ้ การ์ดมันแรงมากนะนะครับ
เป็นแรงแล้ว
อยู่ที่หันด้วย หันไปทางนี้มันไม่เท่าแล้วนะครับ เกมอะนะ อ่ะ เอ่อ Red Dead ครับ
เออ เอา Full เอช ดี ครับ
Full เอช ดี Texture ได้เลยเป็นไทยครับ
เออ
ร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบ ยี่สิบเฟรมอะเนี่ย เอาไปเล่นทำไปเล่นไป
เอาแยกออกหรือเปล่า เอาเราทดสอบสิทดสอบสิ
นี่ครับ
ปิดสิหนึ่งสองสาม
<laughs>
น่านงง งงหมด
เอ้า
เอา
อันไหน เอ็ม ดี นะ
ฝั่งไหนแรงกว่าวะเนี่ย
อืม
เอาแยกกันไม่ออกทีนี้
ครับผม ประเด็นก็มีหลายแบบ แล้วแต่จะชอบจะมองอันไหนก็ได้นะครับ
อ่ะเปิดแล้วปุ๊บ
เอาต่างเลย
ไอ้เอ เอ็ม ดี แรงกว่า
<laughs>
อุ้ยเฮียลื่นกว่าเยอะเลย
ครับผม
อ่า มึง ทู เค ยังเนี่ย
ทู เค แล้ว
อืม
ร้อยยี่สิบแปด ครับ โอ้ โดน
มันก็ชนะแหละ ก็ไม่เถียงอ่ะ
ครับ
อ่า เอ ดี ชนะครับ ไอคิวมึงปิดดิ
ผิดครับ ผิด ผิด
เนี่ยเขาเรียก เอฟ After Burner Syndrome เนี่ย
<laughs> แล้วทำไม Intel มันนำเรา
เอา Intel นำเหรอ งั้นฉากที่บ้านเยอะ เอชนะ
เอ็ม ดีอ่า
ฉากที่
โล่งๆอ่ะ
โอ้
โล่งๆ Intel ชนะ
อ่ะ
อ่า
อย่างนี้เรียกว่าไม่ต่างหรือเปล่าคุณคิวครับ
อ่า โฟร์ เค สุดท้าย มา อิ อุ๊ย Intel เยอะกว่านะ นะครับ
เฮียละ เดินกลับดิมึงเดินกลับไปที่คนเยอะๆดิ
ชนะแบบมองไม่ออก อืม
มึงพูดใหม่ดิ
ชนะแบบมองไม่ออก ทำไมอ่ะ
กูชอบเดินแบบนี้ดิ
ดีตรงตรงนี้เป็น
อะไรต่อวะ
Ultra เอ้ย Epic ตรง
ไหน
Custom อ่ะ ใช่
Epic ใช่ป่ะ
Epic แล้วก็ ดี แอล เอส เอส
balance
Balance ครับ
เอาไปต่อฮะ
อ่ะ มาเฟียดีฝ่า
อืม
Same ครับ
เฮ้ย frame same ว่ะ ไอ้เหี้ยเอ็มไอ้ same
Same ครับ
same
เท่ากัน หืม
ฮะ
อืมอ่ะรู้เรื่องรู้เรื่องโอเค
แปดเก้าเก้าเอ็ดโอเคนะครับ
เท่ากันเกม
เอ่อ
หลังๆ
ดังนั้นในฝั่งแดง เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แค่นี้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับ
แปด core สิบหก thread เทอร์ ห้าจุดห้า เหมือนเดิม เจอกับอีกหนึ่งตัวที่กำลังมาแรง
ครับ อืม
หลายๆคนบอกว่าพี่เปาครับทำไมเอ่อ แอล เจ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันมันตายซ็อกเก็ตมันตายไปหรอหรือเรารับการอัปเกรดไปแล้วเหรอเอาจริงๆแล้วผมมองว่า
อืม
แอล เจ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันก็ตายแล้วแหละ เราไม่เถียงว่าซ็อกเก็ตมันพัฒนาไม่ได้เหมือนกัน
ก็คือสุดแล้วอ่ะนี่ครับ
แต่นี่ไอเจ็ด นะเว้ย
อืม
ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread วันนี้
ครับผม
นะครับ มาเจอกับการ์ดจอที่วันนี้เราจะ run ที่ Full เอช ดี ด้วย run ที่ ทู เค ด้วย
อ่ะเผื่อ โฟร์ เคด้วย
แล้วโฟร์ เค ด้วย
นะครับ
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
ตัวเดิมนั่นแหละ
ดังนั้นเนี่ย
บอร์ดครับ
เมนบอร์ดที่จะใส่กับ ไอ เจ็ด ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ
อ่ะ
อ่ารู้กันอยู่แล้ว
เอ็ม เอส ไอ นะครับ
บี เจ็ดศูนย์ Gaming Plus Wi-Fi แล้วก็นี่คือใส่
ครับผม
Intel ถูกต้องไหมใส่ เอ เอ็ม ดี ก็ตัวนี้ โคตรง่าย เห็นป่ะ
อืม
บอร์ดระดับกลางทั้งคู่ รุ่นเดียวกันทั้งคู่ เห็นป่ะ
tier เดียวกันเลยนะครับ
ใน Gaming Plus Wi-Fi สิบสี่ phase เท่ากันหมดทั้งคู่
ครับอืม
แรมเหมือนกัน
อ๋อแรมแรม ดี ดี อาร์ ไฟว์
สายทั้งสอง ดี ดี อาร์ ไฟว์ เหมือนกันนะครับโอเค
ห้าพันหกครับ
แล้วก็ power supply แปดร้อยห้าสิบ
อ่า
วัตต์ แปดสิบ วัตต์โกเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับ แล้วก็ storage ไว้ที่หนึ่งเทราไบต์เหมือนกัน
นี่
นะครับ โอเค
น่า
แล้วก็ sink ลมจะเป็น OCYPUS X I have IOTA
ครับผม
พันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่เป็น Dual Fan เห็นปะ
อืม
X I have ซี พี ยู ของจริง
ครับผม
นะครับ เจอกันใหม่ข้างหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ